อ่ะไปคุณสหัสก่อนไหมนะคะ
ครับ
คุณสหัสคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ คำถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อ ผมนี่ผมไปโรงพยาบาลนะครับผมไปโรงพยาบาลไปที่สามยี่สิบ แต่เท้าพอนี่ผมปวดท้องไปครับ พอปวดท้องไปถึงกาทางโรงพยาบาล อ่าเขาเขาถ้าแมนเซ็ตเขาตรวจหาสัมผัสเซ็ตแล้วก็ เขาไหวรอจนตีห้าห้าถึง ซึ่งผมมันปวดท้องซึ่งกาก็ให้มานั่งรอจนตีห้าถึงนี้ซึ่งผมเจ็บท้องเกิน ผมเลยไป เซเว่นไปซื้อยามากินเลยด้วยว่าเขาไม่ไม่ ไม่นี่ได้เลยครับ เขาไม่ตรวจได้เลยคือให้รอตี
อืม
อืม
ห้าถึงอย่างเดียว
ค่ะ
อื
ซึ่งผมว่า
แล้ว
ม
เอา ถ้าปนั้นก็เขาที่เอาขายนัวที่บาทในตีห้าถึงตรวจนอกเวลา เพราะว่าปนั้นนะครับ
อืม
อ๋อ
อ
ซึ่งพือวันที่ที่พก
ม
ลูกเจ้าผมหูไปซึ่งผมป้าลูกยาบ้านกับแม่ พอป้ากับแม่เซ็ตไปตีสาม สามสิบสองผมเลยนะก้าวนะ
อืม
พอไปตรวจเช็ค อ่าพอพอเขาทำได้เช็คก็จะว่าว่าหูได้ปะนั้น
อืม
เขาว่าให้รอตีห้าถึงอีกเหล่า
อืม
ก็เป็นนี่ตีห้าถึงซึ่งลูกผมหนังก็ปั๊บอยู่กับแม่มันนะ
อืม
ซึ่งผมว่าผันพื้โรงพยาบาลมันผันพื้นี่เกิดหมายความเขา อ่าไปตรวจ ถ้าปะนั้นไม่ตายกันหมดหรือผมว่าปะนั้นนะ
อืม
อืมคือทุกเคสต้องรอตีห้าครึ่งในถึงจะเริ่มตรวจเหรอคะ
มันปะนั้น
ถึงจะเริ่มรักษาเหรอ
ครับ ให้ไปตรวจให้ให้ไปตรวจตีห้าถึงทุกทุก ทุกเค้กเลยครับ
ทุกเคสอืม
ครับ
อืม
ซึ่ง เราไปตีสามยี่สิบตีสาม สามสิบสองแบบนี้
อืม
ซึ่งเขาไม่ตรวจแล้วไม่อยู่ ชาวบ้าน
อืม
จริงๆมันจะมีแผนกฉุกเฉินเนาะพี่ถนอมเนาะ
ซึ่งไปตรวจตีห้าถึงต้องเสียห้าสิบบาทเลยครับ ผมเข้าใจว่าซึ่ง
ไปช่วงเวลาแบบนั้นน่ะ
อืมเป็นคลินิกนอกเวลา
ซึ่งผมพอตีห้าถึงผมต้องมาบ้านมาบ้านมาเอาก๋วยใจไปปลอกก๋วยรถรถเครื่องผมไม่มีก๋วย
อืม
พอจ่ายยาจ่ายเลยเช็ดกับมันมืดพอดีผมต้องเหมาก๋วยใจกลับเหมาก๋วยใจไป
อืม
ในบ้านเราในพริกอีกทีของเราครับ
อืม
นะซึ่งผมว่ามันปันนี้ไม่ไว้
บ้านอยู่ไหนอะ ลง ลงอัดอายุเท่าไดแล้ว
ผมเจ็ดสิบเจ็ดครับอ๋อหกสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดปีบ้านอยู่อำเภอไรฮะ
หกสิบ อำเภอลานกาครับ
หลานกานะไปโรงพยาบาลหลานกาเออ
ลานกา โรงพยาบาลลานสกา
ครับ ผมบ้านอยู่ในพริกหมู่ร่าม
อืมไปโรงพยาบาลหลานกาไปตีสาม
อืม
ไปตีสามยี่สิบ
ไปตีสามยี่สิบปวด
ลูกเจ้าไปตี
ปวด
ปวดท้องไป
ปวดจะพุงจะพุง
ปวดทองกับปวดทอง
ทางใต้เรียกว่าปวด
ซึ่งเขาให้
จะพุงอ่า
เจ็บพุงอืม
จะพุงไปปวดเดี๋ยวตกลงเป็นไรอะตกลงพุงเป็นไรอะ
ครับ ผมไม่ทราบ
ได้ตรวจไหมอ่ะ
ผมไม่ทราบเป็นอะไรซึ่งผมเจ็บหมากซึ่งผมกับผมไปที่เว้นข้างโรงพยาบาลแล้วก็ผมถือยาไอ้ซาร่ามา
อืมโอเคอันอันนั้นแล้วเข้าใจแล้วครับลุงทีนี้ลุงปวดท้องปวดท้องปวดท้องหมาก
มากิน
ทีนี้ก็ตอนนี้รู้เลยยังว่าลุงเป็นอะไรฮะปวดท้องรู้ยังครับลุง
ครับ ไม่ไม่ไม่รู้กับหมอหมอให้ ยามาแล้วครับเออปวดตัวได้ครับ
อ่าทีนี้ลุงครับ ลุงฟังผมนะผมผมไม่เที่ยงกับหมอนะผมไม่ว่าหมอนะตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้รู้ว่าตนเป็นอะไรนี่ตอนนี้
ครับผม
ตนปวดท้องเนี่ยเปิดมาปวดมานานเลยยังอะ
ผมปวดบ่อยครับพอนี้ท้องมันอืดแบบผมไม่มีควันนั่นครับซึ่งแบบอาหารไม่ย่อยได้ขนาดนั้นผมครับ
อื ม
อืม
สีกันนอก
ผมว่าลุงลุงน่าจะไปตรวจร่างกายนะลุงนะ
ไปตรวจแล้วครับ
ไปตรวจก็ตรวจตรวจธรรมดานะจะฟังลุงตรวจนะผมว่าน่าจะตรวจธรรมดาไม่รู้ว่าลุงเป็นอะไรในพุงนะ ถ้าลุงเป็นปวดท้องอยู่บ่อยๆนะเราจะไปคิดว่าอาหารไม่ย่อยอย่างเดียวไม่ได้นะลุงนะ
ครับ
ถ้าเปิดโรคอื่นขึ้นมาล่ะ
ครับครับ
เออก็ไปตรวจ เอ่อไปตรวจให้มันเป็นเรื่องเป็นราวว่าลุง อย่างเช่นตรวจตับไตไส้พุงตรวจมะเร็งตรวจได้หมดนะลุง
อืม
เพราะว่าเราปวดบ่อยๆผ่านนี้ลุงนะซึ่งลุงปวดทนไม่ไหวมาหนังมาจากบ้านตีสามครึ่งตีสามครึ่งปั๊บปรากฏว่า
ให้รอต่อถึงตีห้าครึ่ง
รอหนังตนตีห้าครึ่งว่างหม้ออีมา คือผมเข้าใจแล้วครับว่าหม้อบางทีนะหม้อก็นอนอยู่บ้านเหมือนกันเล่า ทีนี้จะบ้านปวดท้องลุกขึ้นมาแต่บ้านมันต้องจะบ้านปวดมาเนี่ยแต่หม้อนอนบ้านโน่
หมอต้องมีเวรอยู่โรงพยาบาลพี่ถนอม
เออถึงหม้อเว้นกับบางทีมันคนปวดไล่คนนะ
เยอะใช่ไหมรอ
ทีนี้ก็ไม่ทันนะครับลุงผมเข้าใจนะพยายามจะเข้าใจหม้อนะแต่ผมเข้าใจ
อืม
ถึงวันที่
ลุงกันแหละ ทีนี้ผมว่าลุงนะลุงไปตรวจไปตรวจให้มัน
เมื่อวันที่สิบ
ให้ละเอียด
ละเอียดดีไหมลุงครับ
อืม
ครับครับ
ตรวจให้ละเอียดนะลุงนะตรวจให้ละเอียดครับเออซึ่งผมถามลุงนะลุงพอจะมีเบี้ยไหมอะ
หาเวลา หาเวลาไปช่วงกลางวัน
ผมไม่มีเบี้ยกับผมเลี้ยงตั้งเจ็ดแปดคนเนาะต้นเตียว เป็น
ซึ่งมีมีถีมีทางมีช่วนช่วนช่วนยางช่วนมังคุดได้มั้งอะ
ไม่ค่อยเบี้ยครับ ไม่มีอะไรเลยผม
ไม่ได้เลยอย่างเราเครื่อง
ครับ ยังเราเครื่องหลายๆกัน
อืมผมว่าลุงมันต้องได้รับการตรวจนะลุงปวดท้องบ่อยใช่ไหม
ครับตรวจแล้วมันไปหมอต้นตัวกับผมไม่มีอุดหายตรงๆว่าไม่มีทางครับ
ไม่มีตังไปนะ เออเอาว่าลุงบอกผมนะว่า เออลุงปวดท้องบ่อยใช่ไหม
กับผมไปรถบ่อยโรงพยาบาลหลังกาไปถึงบางทีก็คิดไป
ลุงตรวจลุงลุงปวดท้องเป็นประจำไม่หรอ
กับกับเป็นประจำครับ
เป็นประจำเลยใช่ไหมจึงไม่รู้
อืม
ครับ
เป็นไรหมอก็แค่ตรวจตรวจเฉยๆแบบนั้นแล้วก็ให้ยามากินแบบนั้นใช่
ให้ยากลับมา
ครับ
ไหม
ครับผม
ผมกลัวลุงเป็นโรคอื่นนะเนี่ยผมข้องใจนี่
อืม
ทีนี้ปันนี้แต่ ถ้าลุงไม่สามารถจะไปตรวจอาการของโรคที่แท้จริงได้นั้น เดี๋ยวผมประสานพัฒนาสังคมให้เขาพาไปตรวจแลที่ว่าตนเป็นไร ซึ่งมีบัตรทองใช่ไหม
ครับผม ผมไม่มีบัตรทองครับ
เอา เราอยู่พรื้เราไม่มีบัตรทองแล้วอ่ะ
ไม่มีบัตรทอง
แล้ว
แล้วพรื้ไม่ทำมา มีบัตรประชาชนไหม
ที่ก่อนมันมี บัตรประชาชนนี่ก็บัตรประชาชนครับ
อืม
อ่าบัตรทองมีไหมเคยทำไหม
มันผมเคยทำนานเลยแต่ถ้ามันมันเขามันทู่นายเป็นนานเลย
อ๋อลุงครับถ้าทำถ้าทำแล้วทำเลยทำแล้วทำเลยไม่ให้ไปไหนซิดอยู่เหมือนเดิมครับลุงเช็คได้
เรียนแค่บัตรประชาชนไปอย่างเดียว
ใช่ใช่บัตรประชาชนใช่ซิดบัตรทองในข้อตรวจทุก
ครับใช้บัตรประชาชนอย่างเดียว
นี่ข้อตรวจหมายเร่งงั้นผลง่ายๆงั้นก็ตรวจนะ
ครับ
สิทธิประกันสังสิทธิบัตรทอง
บัตรทองก็ตรวจครับลุงก็บัตรทองก็ตรวจบอกอันนี้
คุ้มครองหลายคุ้มครองหลายด้าน
ลุงลุงบอกผมมาตนตนเจ็บทนไม่ไหวไหมหรอก
ผมผมเจ็บมันมันเจ็บเป็น กล่าวกล่าวกับพอเจ็บจึงผมไปโรงพยาบาลผมไป
ทั้งนั้นนะครับคือถ้าเจ็บเจ็บแล้วทนคือประเภทว่าเจ็บแล้วไปตีสามเนี่ยนะ
ที่ก่อน
เจ็บมากนะ
มันเจ็บมาก
ถึงทนไม่ได้ถึงเช้าอ่ะ
อืมอืม เอ่อเดี๋ยว เราประสานสองทางนะเดี๋ยวให้พัฒนาสังคมของจังหวัดนครบันทึกของลุงให้ละเอียดนะบันทึกของลุงแล้วส่งให้ผอ.อุเทนแล้วก็เดี๋ยวส่งเรื่องนี้ให้ท่านท่านคุณหมอเจเด็ดด้วยนะครับว่าลุงควรจะได้รับการตรวจอย่างน้อยก็ตรวจมะเร็งอ่ะอ่ะ
อืม
ผมพูดตรงๆนะลุงนะ
ครับผม
พออายุมากขึ้นก็มันก็โอกาสเป็นไปได้เพียนะ
ตรวจมะเร็งตรวจท่อน้ำดีอะไรพวกนั้นนะคะ
อืมตรวจในมดนะตรวจตรวจใช้บัตรทองนะ
ครับ
ถึงทีนี้
ครับครับ
บัตรทองนั้นลุง ลุงโทรไปเบอร์นี้แต่เบอร์หนึ่งสามสามศูนย์
ครับผม
หนึ่งสามสามศูนย์กดกดซองนะพอติดปั๊บกดเหล็กซองนะ
ครับ
อ่าโทรไปถามว่า นายสงัดนามสกุลนี้เนี่ยเลขที่บัตรประชาชนเลขนี้นะลุงเตรียมบัตรประชาชนไว้กันแล้วเวลาเขาถามมานะว่าบัตรประชาชนเลขที่เท่าไหร่ล่ะสิบสามลักนะลุงบอกเขาแล้วนะ เขาจะเช็คเลยว่านายสงัด
ครับ
มีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ เราไปตามนั้นเลย
ครับครับ
โอเคไหมลุง
ครับผม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราส่งไปพมช่วยลุงอีกทางนึงนะถือว่าเป็นครอบครัวที่ลำบากนะ ลำบากไหมอ่ะ
ครับผม ผมรักษาเจ็ดแปดคนล้านกันสองคน ผมว่าเองหมด
ลำบากนะ
เมีย
อืม
ลำบากนะ
เมียก็ไม่ทำงานได้จังหวะนี้ติดโควิดเมียก็ไปทำรับจ้างไม่ได้เลย
เมียก็ติดโค
วัน
อืม
อยู่ในบ้านกันทั้ง
วิดแล้วอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ลำบากไหมเหรอตามตรงๆนะ
ลำบากนะครับไม่ใช่ลำบากไหม
ลำบากเนี่ยคนนครนะศักดิ์ศรีไม่พูดคำนี้ไม่ออกจากปาก
ครับ
อืม
ถามแล้วก็จะให้บอกว่าลำบากเดือดร้อนก็จะให้คนอื่นมาช่วยเนี่ยศักดิ์ศรีค้ำคอลุงลำบากก็ลำบากจะได้ช่วยกันทุกนะลุงนะ
ครับ ครับผมลำบากจริงไม่ใช่อันนี้
เออเอาเอาเอา
อืม
เสียอะไรครับ
ช่วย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 เดี๋ยวให้พัฒนาสังคมแล้วครับเดี๋ยวติดต่อกับโรงพยาบาลแล้วก็พาลุงไปตรวจใช่นะ ลุงนะ
ครับผมครับ
จะได้ไม่ไปตีซ้ำหนังคอพับคองอกันอยู่แล้วนะหลู
ครับผม
ได้
ก็ไม่บายนะเมียก็ทำงานไม่ได้นะ
เป็นโควิดกันอีกเนาะ
ครับ
เอาพนันนะลุงนะ
ครับครับครับ
เออช่วยกันช่วยกันช่วยกันอ่า
คนหนึ่งหาเลี้ยงชีวิตตั้งหลายชีวิตเลย
กลางกลางบ้านก็ติดกันไม่แต่แต่เราผม
อ่าทีมงาน
ไม่ไม่ไม่ติด
ข้างบ้านติดเกิดลุงอย่าไปติดเขาอีกล่ะนะสวมหน้ากากไว้ไม่มีหน้ากากก็ถุงพลาสติกคลุมหัวไว้ก่อน
ไม่เราบ้านเลยนะครับติดเป็นบ้านเลยครับ
หายใจไม่ออก <laughs> ยิ่งกว่าเดิม
เจาะรูไว้ดิเจาะรู เอานะลุงนะเดี๋ยวประสานให้นะลุงนะประสานให้นะสวัสดีครับ
อาลุงสหัส
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่ลงไปนะคะ
อืม คือแค่บ่นโรงพยาบาลเลยแต่เข้าใจผมก็พยายามเข้าใจโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลลานสกานะ
ครับผม
ค่ะ
ไปตีสามรอตีห้าครึ่งอะนะก็ดูเป็นรายๆไปนะว่าใครรอได้ใครรอไม่ได้นะครับ
อ่าทั้ง ค่ะ